สวัสดีครับต้นการนะครับ Rado Central Mega Bangna ครับคลิปนี้มาแนะนำนาฬิกาสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับ ตัวนี้เป็นจุดกำเนิดของนาฬิกาที่ ทำจากวัสดุไฮเทคเซรามิกแบบ monoblock นะครับก็คือ ผลิตแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับ ขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวที่ตัวเรือนนะครับตัวนี้คือ Rado True Thin Line ใช้วัสดุไฮเทคเซรามิกแบบสีพลาสมานะครับ พลาสมาไฮเทคเซรามิกแบบขัดเงาทั้งตัวเรือนตัวสายนะครับ ลุคนี้ให้อารมณ์ความเรียบหรูนะครับ ก็หน้าปัดนะครับเล่นแสงได้ดีเลยทีเดียวครับเป็นแสง หน้าปัดแบบ sunray นะครับ แล้วก็ใช้กลไกควอตซ์สองเข็มนะครับ หน้าปัดก็คือแบบเกลี้ยงๆดูมีความ ทันสมัยดูมีความมินิมอลนะครับผม หน้าปัดเขาใช้เป็น เข็มนาทีเข็มชั่วโมงเป็นโรเดียมนะครับ ให้ความเงานะครับ แต่อ่านค่าเวลาได้ชัดนะครับด้วยแล้วก็มีโลโก้ของ Rado นะครับเป็นตัวสีขาวนะครับที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับ ตัวนี้คือรุ่นแรกนะครับที่เราใช้ ผลิตตัวเรือน ของนาฬิกาแบบไฮเทคเซรามิกแบบ monoblock นะครับเนี่ยครับ ขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับรุ่นนี้พิเศษก็คือ เขาบางมากๆนะครับโดยความหนาของตัวเรือนนะครับ ที่เป็นวัสดุไฮเทคเซรามิกแบบขัดเงานะครับ ตัวนี้หนาเพียงห้ามิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่ชอบนาฬิกาที่มีน้ำหนักเบานะครับไฮเทคเซรามิกก็เบากว่าสแตนเลสสตีลกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นแน่นอนว่านอกจากความแข็งของไฮเทคเซรามิก ที่ทนต่อการขีดข่วนได้ดีแล้วนะครับน้ำหนักก็ยังเบานะครับแล้วใส่สบายมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้กลไกควอตซ์นะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณบริเวณบานพับนะครับ รุ่นนี้นะครับ นอกจากไฮเทคเซรามิกที่เบาแล้วนะครับบริเวณบานพับที่เป็นแบบ butterfly นะครับล็อกสามทบ เราใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมนะครับ แต่ว่าทั้งตัวเรือนตัวสายนะครับวัสดุพวกนี้ไม่ใช่โลหะนะครับ เขาไม่ทำให้เราแพ้นะครับสำหรับคนที่แพ้วัสดุที่ มีส่วนผสมของนิกเกิลที่เป็นสแตนเลสสตีลนะครับ บริเวณฝาหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเราใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มีการพิมพ์คำว่า Rado นะครับตัวนี้ระดับการกันน้ำอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับ ก็กันน้ำแบบล้างมือฝนตกได้ทั่วไปนะครับ ความพิเศษนะครับด้วยตัวเรือนที่เขาทำมาแบบ อ่า monoblock นะครับแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวเรือนนะครับที่มีความบางนะครับแล้วก็มีการขัดเงา แบบ สัมผัสแบบลื่นๆเลยนะครับโดยวัสดุที่เป็นไฮเทคเซรามิก ก็หน้าปัดนะครับเล่นแสงได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นแสงแบบ sunray นะครับผม แล้วก็ บริเวณกระจกนะครับเราใช้คริสตัล sapphire ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับกระจกของรุ่นนี้นะครับมีการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนทั้งสองด้านนะครับ เพื่อให้ การอ่านเวลาด้านในนะครับโดยที่ไม่มีการสะท้อนของแสงด้านในนะครับพอหน้าปัดก็จะคลีนๆเลยครับ สำหรับคนที่ชอบอในการที่จะเรียบไปกับข้อมือนะครับแล้วก็ให้สัมผัสที่สบายนะครับเหมือนไม่ได้ใส่นาฬิกานะครับรุ่นนี้ เพราะว่าน้ำหนักเขาเบานะครับแล้วก็เขามีความบางมากๆนะครับ เนี่ยครับคือต้นกำเนิดนะครับต้นแบบของการผลิตวัสดุไฮเทคเซรามิกแบบ monoblock นะครับผม แบบขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวนะครับเริ่มกับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่จริง ตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบ แล้วนะครับเราเริ่มใช้วัสดุไฮเทคเซรามิกที่ขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้วัสดุไฮเทคเซรามิกที่เป็น monoblock ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้คือรุ่นแรกนะครับต้นกำเนิด บริเวณเม็ดมะยมนะครับก็ยังใช้วัสดุที่เป็นไฮเทคเซรามิกที่เดียวกันนะครับ เรียกว่าทุกสัมผัสนะครับให้ความเรียบลื่น smooth นะครับ เวลาใส่บนข้อมือนะครับบอกได้เลยว่าสบายมากๆนะครับยิ่งเวลาตัดสายนะครับสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาที่แบบบางๆเบาๆนะครับรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับไซส์เพียงสามสิบเก้ามิลนะครับเป็น unisex size นะครับผม เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณบานพับนะครับ ให้โลโก้ Rado มาอย่างโดดเด่นเลยนะครับ มาดูบริเวณด้านข้างนะครับผม ไซส์สามสิบเก้ามิลนะครับหนาเพียงห้ามิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เรียบมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบใส่สูทนะครับเห็นไหมครับเราไม่ต้องยกสูทเลยนะครับนี่คือข้อดีนะครับ ของนาฬิกาที่มีความบางนะครับ ตัวนี้ใช้กลไกควอตซ์นะครับควอตซ์สองเข็ม หน้าปัดมีความมินิมอลนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับเล่นแสงได้ดีเลยทีเดียวครับ เราอยู่ที่แสงในห้างสรรพสินค้านะครับก็จะมีแสง flare แสงสะท้อนนะครับ แต่รุ่นนี้เขาใช้กระจกที่มีการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนนะครับดังนั้นตัดแสงได้ดีนะครับทำให้เราอ่านค่าเวลาได้ง่ายนะครับ แบบชัดนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีแค่สองเข็มก็ตามนะครับแล้วเขาใช้สีเป็นแบบโรเดียมนะครับสีเงิน นี่คือความเรียกว่าความดีงามของนาฬิกาที่มีความบางนะครับเห็นไหมครับ ผมไม่ต้องยกสูทเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบใส่นาฬิกาที่ มีความบางน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ชอบใส่เชิ้ต หรือใส่สูทนะครับรุ่นนี้คือเหมาะมากๆนะครับ จริงๆมีทั้งทรงกลมแบบนี้แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เป็น True Square Thin Line นะครับสำหรับรุ่นนี้คือทรงกลมนะครับ แล้วก็สีนี้นะครับ สีที่เป็นลุคของความพรีเมียมนะครับ Rado เราเรียกว่า Plasma High Tech Ceramic นะครับผม ให้ลุคของความเรียบหรูนะครับ แล้วก็มีสีเขียวด้วยนะครับ สีเขียวที่นับบัตรเป็นลายใบไม้ด้านในนะครับผม High Tech Ceramic จะมีความเงานะครับ เงาแล้วก็แวววาวนะครับ ดูใหม่ไปตลอดกาลนะครับ นี่คือข้อดีของ High Tech Ceramic ของ Rado นะครับ หากใครสนใจรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆของ Rado นะครับ สามารถแวะมาเยี่ยมมาชมมาลองขึ้นข้อมือมาสัมผัสกันได้นะครับ ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Rado นะครับแผนกนาฬิกาชั้นหนึ่ง central megabangna ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ